ภาษาไทยป.3 เรื่อง เรียงคำได้ความ นี่คือหน้าตาใบงานในวันนี้นะคะ ตัวอย่างก็จะประกอบไปด้วยคำแล้วก็ตัวอย่างประโยค ยกตัวอย่างเช่น สี ลูกโป่ง มี ฟ้า ปองนำมาเรียงใหม่เป็นประโยคได้ว่า ปองมีลูกโป่งสีฟ้า ผักกาด ไม่ กิน นิชา ชอบ เราจะต้องหาประธานก่อนนะคะ หาประธานมาให้ได้ก่อน แล้วมันจะง่าย ยกตัวอย่างข้อนี้ ประธานก็น่าจะเป็นใครคะ เป็นนิชาใช่ไหม เราก็เขียนว่านิชา นิชาทำไม นิชาไม่ชอบกินผักกาด ถูกไหมคะ เอาข้อต่อไป ลุงโจ คุกกี้ ทำ และ เค้ก หาประธานก่อนค่ะ แล้วประธานนั้นทำอะไรบ้าง ข้อต่อไป จูง กำลัง วัว ชาวนา ตัวหนึ่ง ข้อต่อไป ดิว ชิงช้า ชวน แก้ม เล่น เห็น บอย คุณพ่อ รถไถ ขับ ใครคือประธานคะ อาหาร ของ คือ เมล็ดข้าว นกพิราบ
สำหรับวันนี้เท่านี้นะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ